Let's go.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Channel Mungkorn online นะครับ ก็เห็นกันอย่างนี้แล้ววันนี้ก็ขอรีวิวการใช้งานของไม้กันสั่นแล้วก็ข้อเสียกับมือถือบางชนิดนะครับ ซึ่ง เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะมีข้อเสียบ้างเล็กน้อยนะครับ จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าครับ ข้อเสียที่ผมรู้สึกได้อย่างแรกนะครับ ก็คือมือถือรุ่นหลังๆเนี่ย แบตค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้เครื่องเนี่ยหนักมากพอเครื่องมันหนักเนี่ยมันก็จะทำให้ มัน overload ของตัว gimbal นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือรับน้ำหนักได้ถึง 260 กรัมนะครับ แต่ว่ามือถือของผมเนี่ยเป็นMi 9T นะครับ ก็ 230 กรัมนะครับ ก็เกือบจะ overload แล้ว ถือว่ามันก็ทำให้แบตหมดไวขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังรองรับได้อยู่ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวกล้อง ของมือถือนะครับ ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับ มันจะ กินมาเกือบกลางเครื่องนะครับ แล้วการปรับ balance เนี่ย ดูตัวจับมือถือนะครับ มันค่อนข้างจะใหญ่ เวลาจับมือถือปุ๊บเนี่ย กล้อง มันจะ ทำให้ บังนะครับ เวลาถ่ายไปเนี่ยมันจะติดตัวเสาของ gimbal ด้วย เดี๋ยวลองดูภาพกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเซตเลยครับ ก็ปรับ balance ดูนะครับ นี่คือการปรับตัว balance นะครับ แต่ว่า เนี่ยมันพอแค่ปรับ balance เนี่ยมันก็กินไปตรงสวิตช์เปิดปิด ของตัวมือถือแล้วนะครับ ต้องกินเข้าไปอีก นะครับเนี่ยอันนี้คือ balance แล้วนะครับ เราก็เปิดเครื่อง เดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอของ ตัว gimbal ไปด้วยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นปรับเป็นวีดีโอนะครับ เปิดเครื่องดูก่อนนะครับ นี่ดูจาก location นะครับ อันนี้ก็คือถ่ายง่ายๆที่บ้านนะครับ อันนี้เลนส์ธรรมดา 1x จะไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ติดอะไรนะครับ แต่ 2x แล้วก็อันนี้พอมาเป็น 0.6 เห็นไหมครับ ว่ามันจะติด ตรงนี้นะครับ มันจะติดขอบข้างนะครับ 1x ก็ไม่เป็นไร อันนี้พอรูปถ่ายไม่เป็นไรนะครับ รูปถ่าย แต่ว่าถ้ารูปถ่ายเนี่ย รูปถ่าย 1x มันก็จะติดขอบข้างเหมือนกันนะครับ ยิ่ง 0.6 เนี่ย ยาวเลย ติดเยอะเลยครับ วีดีโอก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย 1x คือพอเป็นวีดีโอเนี่ยมันเหมือน องศามุมมันจะแคบลงนะครับ มันก็จะทำให้ 1x เนี่ยยังไม่ติด gimbal นะครับ แล้วก็พอ 0.6 เนี่ยติดแล้ว ต้องขยับมาอย่างนี้นะครับ ขยับมาอย่างนี้ก็ยังติดขอบข้างอยู่นิดนึงพอดี เนี่ยติดขอบข้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าเลนส์ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ติดตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวลอง มันก็จะมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือมันปรับไม่ให้มัน balance นะครับ ต้องลองดูเดี๋ยวผมกด standby ไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงออกมา นิดนึงนะครับ การทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้กินแบตมากขึ้นนะครับ แต่ว่า มันก็จะไม่ติดแล้วครับ เราก็จะถ่ายมุมกว้างได้ดีขึ้นนะครับ แกว่งได้ปกตินะครับ แกว่งได้ปกติเลย แต่ว่าถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็จะติดตัว gimbal อยู่ดีนะครับ ตัวเสาติดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าต้องถือองศาประมาณนี้นะครับถึงจะไม่ติด เราก็แพนได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเหวี่ยงแรงเนี่ยบางทีมันอาจจะเสีย balance แล้วก็ ทำให้เราต้อง set balance ใหม่นะครับ ข้อเสียหลักๆของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ balance กับกล้อง ultra wide นะครับ ก็จะใช้ยากนิดนึงนะครับ แล้วมันอาจจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกตัว MOZA MINI SE นะครับ ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งด้วยราคาถูกด้วยครับ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ย เยอะกว่า รุ่นที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับ หลายรุ่นนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องการพับให้เล็กเนี่ย ผมคิดว่าการที่เรา ใช้ไม้ gimbal เนี่ยหรือว่าถือไปนั่นมานี่เนี่ย เราไม่เอาใส่กระเป๋ากางเกงแน่นอนนะครับ เพราะว่า หนึ่งข้างหนึ่งเราก็ต้องใส่มือถือนะครับกระเป๋ากางเกงอีกข้างเราก็ใส่ กระเป๋าตังค์นะครับ เราคงไม่แบบยัดเต็มรอบด้านนะครับ ว่าถ้ายัดไว้ตรงข้างหลังเนี่ยนั่งทับมือถือหรือว่านั่งทับ gimbal เนี่ย มีสิทธิ์เสียหายนะครับ ก็ต้องมาดูกัน ว่า พับให้เล็กแล้วเราพกยังไงเราก็ใส่เป้ใส่กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับเรื่องความเล็ก แต่ว่า ถ้าจะเอาฟังก์ชันเนี่ยคือตัว moza เนี่ย ค่อนข้างจะครบที่สุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าทุกคนมีความเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Let's go.